พบกับช่องมาเดี่ยวรถลีมูซีน อันนี้ก็ หลังจากส่งลูกค้าที่สนามเสียก็ถึงบ้านก็ มาเลี้ยงแมวครับผม นี่ อันนี้ก็พาแมวออกมาเดินออกกำลังกาย เดี๋ยวพามาดูไอ้ตัวเนี่ย สีขาว ขาวน้ำตาล พี่แบงค์ โอ้โหพี่แบงค์ดมอะไรครับเนี่ย พี่แบงค์ดมอะไร ดมดมดม มีอะไรอ่ะ นี่ครับ วันนี้เย็นก็ไม่มีงานครับผม ช่วงนี้ก็ว่างๆ ใครสนใจก็จองได้นะครับช่วงปีใหม่ ปีใหม่นี้ก็ใครจะเดินทางก็จับจองได้ ดูพี่ฟิว สวัสดีครับพี่ฟิว ฟิวทำอะไรครับ พี่ฟิวนอนพักผ่อน นอนครับอีกตัวหนึ่งตัวผู้ นี่ก็ตัวผู้ หน้าบ้านก็จะเงียบเหงา ใครจะเดินทางช่วงปีใหม่ก็ จับจองครับผม อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งครับผมแต่เรามีรถในทีมงานหลายคัน แคมรี่ รถตู้ก็มีครับผม ประมาณนี้ครับผม เอาแมวมาออกกำลังกาย แค่เหงา อ้าวพี่แบงค์ทำอะไรพี่แบงค์ ครับ ใครที่จะเดินทางปีใหม่ก็จับจองได้นะครับผม ไม่อยากขับรถ ของเรามีทีมงานมีรถหลายคันครับผม อันนี้ก็ ส่วนหนึ่งครับผม ส่วนหนึ่ง เรามีรถบริการทั่วประเทศทุกจังหวัดทุกสนามบิน เป็นรถลีมูซีนครับผม รถของเรามีประกันภัยชั้นหนึ่งทุกที่นั่ง วิ่งรับจ้างทั่วประเทศ ครับผมประมาณนี้ เป็นรถสนามบินนะครับผมป้ายเขียว วิ่งรับส่งได้ ทั่วประเทศทุกสนามบิน จะพามาดูเด็กๆก่อนเอาคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับผมฝากช่องของเราด้วย มาเดียว รถลีมูซีนบริการทั่วไทย สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมสวัสดีครับ